หัวอย่างเดียวให้เขาตี
เมื่อแล้วมีฮอดบอดี้สแลมหมดแล้ว
บดีแล้ว
อืม
ไม่ได้บอดี้ มื้อนบ่
ดอกเราบ่นู่น
อืมเอาลำมนูนบ่ ลำมนูน
เราบ่รู้ไปอินเน็ต
มาอยู่ลำมนูน
คันว่า
กาแฟ
คันว่าบอดี้นี่อู้จะว่าบาป
อืม
มันนี่มาแล้วหมองนกจี
มื้อนี้มื้อนี้ มื้อนี้วันเกิดเขามื้อนี้เขาฉลอง เขาฉลองระฆังเขา
ละข้าง
เขา ฉลองหอระฆังเขานั่นนี่บ่ปลามันหน่อยโพดบาดนี่
มวดมวดมวด
ว่าถ้าปลาหลายปลาหลาย
เก็บขาเก็บขา
เอาเก็บกันจนจะเกี่ยวกู
นั่น
กูว่าแล้ว
เก็บขา
ก็ให้เอ็นด้วยนะเอา
เอาที่สู้ไปเออเอาเชียงสู้ไปก็ได้
สองแผ่น
ปาดกินได้ทาง
ครับ พี่มอนเก็บขา
ธรรมดาว่ามีกะทิที่ไหน
นี่ปะ
บ่
ม้วนหาง